Бомби розносяться на easy.
สมรภูมิที่ยังไร้ทางออกระหว่างรัสเซียและยูเครน ล่าสุดดูจะไม่จบง่ายๆ เมื่อตุรกีลงสัตยาบันรับรอง Sweden เข้าร่วมเป็นสมาชิก NATO ชาติที่ 32 หากหน้ามีประเทศเหมือนใกล้ชิดและสนิทอย่างรัสเซีย เท่ากับว่าสงครามแบ่งยูเครน 2 ปีของรัสเซียได้พื้นที่ 4 แคว้น แต่ NATO กำลังได้สมาชิกเพิ่ม 2 ชาติ ที่สำคัญยังเปิดฉากการซ้อมรบครั้งใหญ่ระดมพลกว่า 90,000 นาย ซ้อมรบเย้ยรัสเซีย และเป้าหมายการซ้อมรบชัดว่าเพื่อรับมือกับกองทัพรัสเซีย วิกฤตครั้งนี้จะเดินหน้าไปในรูปแบบใด และกองทัพ Sweden ชาติที่ยังคงความเป็นกลางมาอย่างยาวนาน แสนยานุภาพกำลังรบพร้อมบวกกับรัสเซียมากน้อยเพียงใด ประเด็นทั้งหมดนี้เป็นอย่างไรวันนี้เรามาติดตามกันครับ เครื่องบินทหารรัสเซียตกไฟลุกท่วมที่แคว้นเบลโกรอดใกล้กับชายแดนรัสเซียติดกับยูเครน เป็นเหตุให้ทหารเชลยศึกชาวยูเครน 65 นาย เสียชีวิตหมดทั้งลำ ขณะกำลังถูกนำตัวไปแลกเปลี่ยนกับอิสรภาพของนักโทษรัสเซีย โดยเครื่องบินลำเลียงของกองทัพรัสเซีย อิลยูซิน อิล 76 เกิดเหตุระเบิดกลางน่านฟ้าตกในแคว้นเบลโกรอดห่างจากชายแดนยูเครนไปทางเหนือแค่เพียง 40 กิโลเมตร ทั้งนี้ยูเครนและรัสเซียต่างออกมากล่าวหาอีกฝ่ายว่าอยู่เบื้องหลังเหตุเครื่องบินขนส่งของกองทัพรัสเซียตกเมื่อวันที่ 24 มกราคม 2567 โดยรัสเซียกล่าวหายูเครนจงใจยิงเครื่องบินระหว่างภารกิจแลกนำเชลยศึกสงครามของยูเครนกับรัสเซีย และถือเป็นการก่อการร้ายอันป่าเถื่อน ด้านประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ของยูเครน ชี้ว่ารัสเซียกำลังเล่นกับชีวิตของนักโทษชาวยูเครน ความรู้สึกของคนที่พวกเขารัก และอารมณ์ของคนในสังคม พร้อมทั้งเรียกร้องให้รัสเซียชี้แจงสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ชัดเจน อย่างไรก็ตาม กองทัพยูเครนออกมาระบุว่า พวกเขาจะยังคงทำลายเครื่องบินขนส่งทางทหารของรัสเซีย ที่เชื่อว่าใช้บรรทุกขีปนาวุธเพื่อโจมตียูเครน พร้อมตั้งข้อสังเกตว่ามีเครื่องบินขนส่งทางทหารของรัสเซีย ลงจอดที่เบลโกรอดมากยิ่งขึ้น ซึ่งเชื่อมโยงกับการโจมตีด้วยขีปนาวุธของรัสเซีย ในคาคีฟและเมืองอื่นๆของยูเครน สถานการณ์สู้รบระหว่างรัสเซียและยูเครนส่อเค้าจะไร้ข้อยุติในเร็ววัน และนับวันยิ่งมีการเติมเชื้อไฟกันมากยิ่งขึ้น ล่าสุดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของตุรกี ให้สัตยาบันรับรอง Sweden ให้เข้าร่วมเป็นสมาชิกองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือ หรือ NATO ส่งผลให้ Sweden เข้าใกล้การเป็นสมาชิก NATO มากขึ้นกว่าเดิม และภายหลังประธานาธิบดีตุรกีลงนามบังคับใช้เป็นกฎหมาย จะส่งผลให้เหลือเพียงฮังการีชาติเดียว ที่ยังไม่อนุมัติการเข้าร่วมของ Sweden ซึ่งนายกรัฐมนตรีฮังการี วิกเตอร์ ออร์บาน มีความสัมพันธ์อันเป็นมิตรกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูตินของรัสเซีย ถือเป็นการขยับเข้าใกล้การเป็นสมาชิกนาโต้ของ Sweden ในทุกขณะ ซึ่งจำเป็นต้องได้รับเสียงสนับสนุนจากทุกชาติสมาชิกนาโต้ ทั้งนี้วิกเตอร์ ออร์บาน นายกรัฐมนตรีฮังการี ได้เชิญนายกรัฐมนตรีของ Sweden เดินทางไปยังกรุงบูดาเปสต์เพื่อร่วมการพูดคุยเมื่อวันที่ 23 มกราคม 2567 โดยออร์บานระบุในหนังสือว่า การเจรจาที่เข้มข้นมากขึ้น อาจช่วยเสริมสร้างความไว้วางใจได้ ซึ่งการหารือครั้งนี้อาจนำมาสู่การเปิดทางรับรอง Sweden ให้เป็นสมาชิกนาโต้ได้สำเร็จ Sweden และฟินแลนด์เป็นสองประเทศที่รักษาสถานภาพความเป็นกลางทางทหารมาอย่างยาวนาน แต่ทั้งสองชาติได้ประกาศความตั้งใจที่จะร่วมเป็นสมาชิกนาโต้ในเดือนพฤษภาคม 2565 หลังรัสเซียเปิดฉากลุกรานยูเครนอย่างเต็มรูปแบบ โดยฟินแลนด์ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้ในเดือนเมษายน 2566 ทำให้รัสเซียมีพรมแดนติดกับชาติสมาชิกนาโต้ทันที เพราะชายแดน 1,200 กิโลเมตรของฟินแลนด์และรัสเซียติดต่อกันทางภาคพื้นดิน ทั้งนี้หาก Sweden เข้าเป็นสมาชิกนาโต้ก็จะทำให้เป็นชาติที่ 32 ที่เข้าร่วมอุดมการณ์ของนาโต้ซึ่งตั้งขึ้นมาเพื่อคานอำนาจรัสเซียในยุโรป โดยกองทัพ Sweden จัดอยู่อันดับที่ 29 ของโลก ต่ำกว่าอันดับของกองทัพไทยที่อยู่อันดับที่ 25 ของโลก โดยมีกำลังพลเพียง 80,000 นาย และมีแผนเพิ่มขนาดของกองทัพเป็น 100,000 นายภายในปี 2573 หรือประมาณ 1% ของจำนวนประชากรกว่า 10 ล้านคน ทั้งนี้กองทัพ Sweden นำโดยผู้บัญชาการทหารสูงสุด มีการแบ่งเหล่าทัพออกเป็นกองทัพบก ประกอบไปด้วยกองพันเกราะ ปืนใหญ่ หน่วยลาดตระเวน การรักษาความปลอดภัย และกำลังทหารราบกว่า 14 กองพัน เติมเต็มด้วยกองหนุน และจัดตั้งเป็นกลุ่มรบ กองกำลังเฉพาะกิจและกองพลน้อย ซึ่งจะได้รับการสนับสนุนจากกองพันโฮมการ์ดกว่า 40 กองพัน ด้านกองทัพเรือจัดเป็นกองเรือและกองพันทหารราบสะเทินน้ำสะเทินบก โดยมีเรือรบหลักคือเรือคอร์เวต 7 ลำ เรือดำน้ำโจมตี 5 ลำ และเรือรบอื่นๆ อาทิเรือลาดตระเวน เรือโจมตีเร็ว และเรือกวาดทุ่นระเบิด โดยเรือรบของกองทัพเรือทั้งหมดผลิตโดย Sweden เอง ด้านกองทัพอากาศ Sweden มีเครื่องบินรบแบบพหุภารกิจที่ผลิตโดย Sweden ประมาณ 70 ลำ กองทัพยังมีกลุ่มปฏิบัติการพิเศษ โดยขึ้นตรงภายใต้ผู้บัญชาการทหารสูงสุด อย่างไรก็ตาม Sweden ถือเป็นหนึ่งในชาติที่มีอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่ล้ำสมัย เน้นเทคโนโลยี แทนกำลังคน โดยเฉพาะอากาศยานที่ขึ้นชื่ออย่างกริพเพนซึ่งไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศลูกค้าเครื่องบินรบรุ่นนี้จากประเทศ Sweden โดยกองทัพอากาศไทยเวลานั้นมีความต้องการจัดหาเครื่องบินขับไล่เพื่อทดแทนเครื่องบินขับไล่แบบ F-5E ที่จะปลดระวางหลังใช้มากว่า 30 ปี และเลือกเครื่องบินกริพเพนด้วยวงเงินงบประมาณกว่า 34,400 ล้านบาท รวมทั้งสิ้น 12 ลำ ประจำการอยู่ที่กองบิน 7 จังหวัดสุราษฎร์ธานี คุมน่านน้ำทะเลไทยทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทย โดยความที่ Sweden ยึดมั่นในชาติที่เป็นกลางอย่างยาวนาน จึงไม่มุ่งเน้นการพัฒนายกระดับแสนยานุภาพทางกองทัพ ด้วยกำลังพลและยุทโธปกรณ์ที่เป็นรองรัสเซียแบบไม่เห็นฝุ่นทำให้การเข้ามาอยู่ภายใต้ร่มเงาของนาโต้จึงเป็นเครื่องการันตีของทั้งฟินแลนด์และ Sweden ว่าจะได้รับความปลอดภัยจากมาตรา 5 ของนาโต้ที่ชาติสมาชิกใดถูกโจมตี เท่ากับเป็นการทำศึกกับทั้ง 31 ชาติสมาชิกนาโต้ซึ่งกำลังจะมี Sweden เป็นชาติที่ 32 และการเป็นสมาชิกนาโต้ของทั้งฟินแลนด์และ Sweden จะทำให้นาโต้มีกำลังพลเพิ่มกว่า 280,000 นาย รวมทหารกองหนุนและเครื่องบินขับไล่อีกกว่า 200 ลำ ล่าสุดนาโต้เริ่มปฏิบัติการซ้อมรบครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ยุคสงครามเย็น โดยสหรัฐส่งเรืออู่ลำเลียงพล เดินทางจากเมืองนอร์ฟอกรัฐเวอร์จิเนียในสหรัฐ เดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก ส่วนเรือ MSCS ชาร์ลอตทาวน์ของแคนาดา จะออกเดินทางจากเมืองแฮลิแฟกซ์ไปยังยุโรปในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้ โดยการซ้อมรบครั้งนี้อยู่ภายใต้รหัสการฝึก Steadfast Defender 2024 เริ่มการฝึกไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2517 มีกำลังพลกว่า 90,000 นายเข้าร่วมการฝึก ซึ่งการฝึกซ้อมรบดังกล่าวได้รับการออกแบบมาเพื่อจำลองการตอบสนองของพันธมิตรทั้ง 31 ชาติ ต่อการโจมตีจากคู่แข่งอย่างรัสเซีย โดยมี Sweden ถูกเชิญเข้าร่วมในการฝึกด้วย ประกอบไปด้วยเรือรบอีกประมาณ 50 ลำ เครื่องบินรบ 80 ลำ ยานรบมากกว่า 1,100 คัน และยานรบทหารราบอีกกว่า 533 คัน รวมไปถึงรถถังอีกกว่า 133 คัน ด้านบอริส ฟิกทอเรีย รัฐมนตรีกลาโหมของเยอรมนีให้สัมภาษณ์ว่า ประเทศเยอรมนีแม้ไม่ตกอยู่ในความเสี่ยงที่จะถูกโจมตี แต่จำเป็นต้องเตรียมความพร้อมรับมือ เพื่อทำสงครามที่ถูกบีบบังคับ ซึ่งเยอรมนีกำลังทำงานร่วมกับพันธมิตรนาโต้เพื่อป้องปราม ทั้งนี้เยอรมนีได้จัดตั้งกองพันลิทัวเนีย เพื่อไว้รับมือกับปัญหานี้ โดยเป็นกองพันที่ประกอบไปด้วยทหารเยอรมนี 4,800 นาย เตรียมความพร้อมทั้งหมดให้เสร็จสิ้นภายในปี 2570 นับเป็นกองพันเยอรมนีหน่วยแรกที่ประจำการถาวรอยู่ในต่างแดน นับตั้งแต่สิ้นสุดยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 สงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนผ่านมากว่า 2 ปี สิ่งสำคัญเวลานี้กำลังเข้าสู่รอยต่อความเสี่ยงของยูเครน ที่จะถูกลดทอนงบประมาณการช่วยเหลือ และยิ่งการเมืองในสหรัฐ หากประธานาธิบดีเปลี่ยนฝั่งเข้าสู่โดนัลด์ทรัมป์เท่ากับปิดประตูความช่วยเหลือจากสหรัฐทันที ดังนั้นบทบาทของชาตินาโต้หลังจากนี้ คือไพ่ใบสุดท้ายของสหรัฐ ยุคประธานาธิบดีโจไบเดน และนั่นเท่ากับว่าโลกขยับเข้าสู่ความเสี่ยงของอุบัติเหตุสงคราม ระหว่างรัสเซียและนาโต้เข้าไปทุกขณะ